สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมต่อนะครับ ต้องครับผม อ่านะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ ต้นเดือนนะครับ มิถุนายนนะครับ วันนี้ครับ บรรยากาศครึ้มๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไป เที่ยวนะครับ ไปกาญกันก่อนไปกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาก็เออบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เราไปเที่ยวกาญกันตอน บ่ายนะครับ ปกติจะไปตอนเช้านะครับ แต่ไม่เอาละ ไปบ่ายมันดีกว่า ตื่นเช้าขี้เกียจตื่นนะครับ นอนดึกนะครับ ตื่นเช้าไม่ไหวนะครับ เราไปตอนบ่ายกันบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษมนะครับ ประมาณบางแคนะครับเพชรเกษมบางแคนะครับ เมื่อ มาเที่ยวตอนบ่ายนะครับ ก็ต้องแลกกับ รถติดนะครับ ถนนเพชรเกษมนะครับ ใคร เพื่อนๆเคยมา เส้นนี้กันไหมครับ ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ารถมันเยอะนะครับ เส้นนี้แยกก็เยอะนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมไม่รีบครับ ติดก็ติดช่างมัน ถึงฝนจะตก ก็ช่างมัน ไปงั้นเดี๋ยวผมพาเป็นเพื่อนไปกาญกันด้วย Let's go.
ไปเที่ยวกาญจนบุรีครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทางด่วนนะครับที่กำลัง สร้างใหม่นะครับ แล้วก็ให้ลองทดลองวิ่งนะครับ ทางมานะครับ ทางขึ้นทางด่วนก็จะขึ้นทางถนนมาลัยแมนนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นนะครับที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับ เห็นไหมครับ ป้ายสีฟ้าๆ กาญจนบุรีเบี่ยงซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งตามทางวิ่งตามป้ายไปนะครับ ผมหักพวงมาลัยเบี่ยงซ้ายนะครับ ขึ้นทางด่วนตอนเวลาประมาณนะครับ สี่โมงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวดูกันว่านะครับว่าผมจะลงทางด่วนนะครับ ตอนกี่โมงนะครับ วันที่ผมไปเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ในนี้นะครับ ถนนโล่งมากครับ ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับ
จะไปถึงกาญเลยเหรอ
น้อยมากนะครับที่จะมีรถ วิ่งมาสักคันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ ขับสบายๆนะครับ ผมว่านะ ใครที่หัดขับรถนะครับ เส้นทางนี้ก็น่าสนใจนะครับ มาหัดขับกันได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ทางมันค่อนข้างโล่งนะครับ อาจจะมีรถบางคันนะครับที่ใช้ความเร็วนะครับ แต่รู้สึกว่าจะ จำกัดความเร็วไว้ที่ แปดสิบ นะครับ แต่ผมก็สังเกตดูนะครับว่า เออ มันมีกล้องจับความเร็วหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีนะ เท่าที่ผมมองนะครับ ลองสังเกตดูว่า กล้องคงยังไม่ติดนะครับ แต่มีป้ายมาแล้วครับว่า จำกัดความเร็วไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บรรยากาศข้างทางนะครับ ค่อนข้าง โล่งตาดีนะครับ มีบ้านคนนะครับ มีป่า มีท้องนานะครับ ถนนโล่งมากครับ ขับชิลๆได้เลยครับ สบายๆครับ ผมจะใช้ความเร็วนะครับ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ยืนพื้นประมาณนี้นะครับ แต่ผมเห็นบางคันนะครับ ยังแซงผมไปเลยนะครับ แสดงว่า น่าจะ เร็วกว่าผมแน่นอนครับ และตอนนี้นะครับผมก็ลงจากทางด่วนแล้วนะครับ และใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับประมาณนะครับ สามสิบห้า นาทีนะครับ จากนครปฐมมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เร็วกว่าทางปกตินะครับ